เปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน พาชมหินสวย หินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพระลานหินชมหินสวยงาม ภาพเบิ่งหินสวยงามพี่น้อง โอ้ ไข่ภูบ่มีหมาก ไข่ภู บนภูเขาธรรมชาติ บ้านเฮา เดี๋ยวสักพักพาลงถ้ำพี่น้อง เดิน เอาพระลานหินจะคลิปก่อน ถ่ายธรรมชาติให้ชม พาเที่ยวป่า พาชมธรรมชาติบ้านเฮา สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ หินสวย หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าชมลานหินสวยงาม งามเลยน้อง หินสวย หินสวย หินงาม ธรรมชาติบ้านเรา พาชมลานหิน พาชมหินแตกสวยงาม หินแตกหินแยก เดินป่า พาชมหินแตกสวยงาม โอ้ หินแตกพี่น้องนะ หินแตก หินแยก หินแตก หินแยกสวยงาม ชมธรรมชาติข้างบน บนพระลานหิน ป่า หน้าแล้ง หน้าหนาว ประมาณนี้ ชมลานหินสวย ดอกหญ้าแห้งหมดแล้วพี่น้อง บ่มีดอกเนาะ หญ้างามเด้อ ดอกหญ้าสวยงาม ธรรมชาติ ชมธรรมชาติบ้านเฮา พระบงธรรมศาสตร์ บนพระลานหินสวยงาม บนลานหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมพระลานหิน ชมลานหินสวย ก็ไม้ตายไปแล้ว แห้ง แดด ชมป่าธรรมชาติบนลานหิน สวยงาม หญ้า พาชมดอกหญ้า ดอกหญ้าก็บ่งามดอกพี่น้อง แห้งหมดละ แล้ง แล้ง พื้นที่แห้งแล้ง หน้าฝนเห็ดออกหลาย เห็ดออกแถวนี้หน้าฝน หน้าแล้งบ่มีคนขึ้นมา นี่เห็ดละโงกเยอะ พาชมบรรยากาศหน้าแล้งสวยงาม บรรยากาศสวยที่พระลานหิน ชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา มันคือเต่าบ่พี่น้อง หินสวยหินงาม หินสวยหินงามธรรมชาติ มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามพระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่าง สาธุ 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 เจริญพร